โอ้สงครามหุ้นนี้มันยากเย็น เสี่ยงชีวิตในสนามที่เต็มไปด้วยเงา แต่มีหนทางในมือหนังสือพิมพ์ทันหุ้นช่วยได้เสมอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของการถ่ายทอดสดจากงาน mai Forum นะคะ เราอยู่ที่บูธของทันหุ้น บูธที่ 1 และก็บูธที่ 2 ค่ะ คุณผู้ชมที่เดินทางมาร่วมงานของ mai Forum นั้น สามารถที่จะมาเจอกับเราได้นะคะ เพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าต่อเนื่องไปจนถึงเลิกงานเลยตอน 5 โมงเย็นนะคะพร้อมๆ กับหัวข้อที่จะมาชวนทั้งนักวิเคราะห์นักลงทุน แล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียน มาร่วมพูดคุยกันในบูธของทันหุ้นนี่แหละค่ะหัวข้อแรกที่จะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกัน ต้องบอกว่างานหนักมากเลยทีเดียว งานหนักมากเลยทีเดียวนะคะ ที่เราจะมาหาหุ้นใน mai ที่ ยังมีไหมที่ยังโตแรงและยังจะมีโอกาสที่ราคาหุ้นยังไม่แพง หลายคนบอกว่าราคาไม่แพงหาไม่ยากนะ แต่ว่าที่โตแรงยังมีอยู่หรือเปล่ามอบภาระหน้าที่นี้ให้กับทางด้านของพี่กุ๊กนะคะ คุณวิลาสินีบุญมาสูงทรง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กพี่กุ๊กสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอย
ตอนนี้หลายคนบอกว่าเชื่อนะ เชื่อเหลือเกินว่าราคาหุ้นที่ยังไม่แพงมีเยอะเต็มตลาด
ถูกมากเลยค่ะ
<laughs> แต่ว่าหุ้นที่จะโตแรงใน mai ยังมีอยู่ไหมคะ
อืม ที่ยังโตก็มีนะคะ แต่อาจจะลดความร้อนแรงลงไป
เพราะอะไรเพราะอะไร
ภาพรวมเศรษฐกิจของเราไงคะ เพราะอย่างต้นปีเนี่ย อย่างน้อยๆ เราจะเห็นเลย GDP เราหายไป 1% เลยนะคะ จากประมาณการเดิม อืม
อันนี้ยังถูกคาดการณ์ว่าจะปรับตัวลงได้อีกด้วยนะ
อ่า
อันนี้ผลกระทบจากเรื่องของเศรษฐกิจมีอะไรอีก
ค่ะ ใช่ ก็มีเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหม มันมีทั้งปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายใน คือก่อนหน้านี้ปัจจัยภายนอกหนักหน่วงมาก ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ คนโน้นคนนี้รบกันแล้วของเราก็เริ่มรบกับเขาบ้าง มีจับคู่กับเขาบ้าง <laughs> ทันสมัย นะคะไหนจะเรื่องภาตอนต้นปีนี้ตกใจเรื่องภาษีของคุณทรัมป์คุยก็ยังไม่ได้คุยเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยแขวนอยู่ที่ 36% นี่สูงสุดในอาเซียนนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้เจรจาต่อรองก็ยังไม่ทราบว่าจะจบที่อัตราเท่าไหร่นะคะ ส่วน เรื่องอื่นๆมีอะไรอีกเศรษฐกิจชะลอตัว ลูกค้าก็หายนะกำลังซื้อก็หาย
กำลังซื้อที่หายไปเนี่ยตอนนี้ทุกคนเริ่มเป็นห่วงเลยนะพี่กุ๊กเพราะว่า
อืม
บางธุรกิจที่ไม่คิดว่ายอดจะหายยอดซื้อหายไปซะอย่างนั้นเลย
อืม อ่า นักท่องเที่ยวอีกอ่ะ
นักท่องเที่ยวอีก
นักท่องเที่ยวที่คือตอนนี้ต้องดูเลยว่าเพื่อนๆเราไปเที่ยวที่ไหนกัน ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะ
ใช่
ก็ไปที่ที่อัดอั้นตันอุราอยากไปเที่ยว <laughs> อยากไปแล้วไม่ได้ไปใช่ไหมพอช่วงนี้ตลาดเปิดประเทศเปิดฟ้าเปิดเนี่ยถึงจะเป็นโควิดก็ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะมันไม่หนักนะคะ
<laughs> ต้องบอกว่าปัจจัยลบรุมเร้าอันนี้คือแค่ข้างนอกแล้วก็กระทบมาถึงเรื่องของเศรษฐกิจข้างใน
อืม อ่า ใช่
และล่าสุดยังผนวก
อ่า
กับปัจจัยในประเทศอีก
การเมือง คือต้องบอกว่าถ้าการเมืองมันไม่ได้เยอะแยะมากมายถึงขั้นเปลี่ยนรัฐบาลหรือมันจะส่งผลกระทบกับมาตรการในการดำเนินงานเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า เวลาเราดูปัจจัยลบเนี่ย เราก็จะมองการเมืองไว้หน่อยนึงแล้วเราก็จะดูช่วงนี้น้ำหนักมากน้ำหนักน้อย
อืม
เออแต่ว่าตอนนี้มีน้ำหนักมาก
ให้มีน้ำหนักมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่กุ๊กตอบคำถามแรกก่อนละกันว่าหุ้นใน
ใช่
mai นะคะ ราคา ยังถูกอยู่ แต่ที่จะโตแรงๆ เราอาจจะต้องลดระดับความร้อนแรงลงมาไหมพี่กุ๊ก
ใช่ใช่เราต้องลดระดับความร้อนแรงมาแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่โตเลยนะ
อืม
เขาก็คือจากที่อาจจะโตหวือหวาตอนนี้ก็ต้องพอมีพอกินพอเอาตัวรอด
<laughs> เดี๋ยวไอ้คำว่าพอมีพอกินนี่คือโตระดับไหนแบบเอาแบบโต
เออ
Q QOQ หรือ YOY
ก็คืออย่างน้อยๆอาจจะเห็น QOQ
อืม
อย่างบางอันเนี่ยเออ ก็อาจจะเห็นตัวที่ดีขึ้น QOQ เพราะว่าตอนไตรมาสหนึ่งมันมีน้ำท่วมใช่ไหม
อืม
มันมีเรื่องที่ ยังไม่มั่นใจพวกเนี้ย
อืม
เรื่องเศรษฐกิจต่างประเทศเนี้ยมันพอไตรมาสสองมันก็อาจจะดีขึ้นขยับขึ้นมาหน่อยนึงหรือบางอันเขา
อืม
คำสั่งซื้อเขาถูก delay จากไตรมาสหนึ่งมาไตรมาสสองเออ
มาอั้นมาอั้น แต่ว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่กุ๊กทำการบ้านมาให้เพราะว่าอย่างที่เรากังวลใจกันนะคะว่าในไตรมาส1หรือว่าไตรมาส2ที่มันอั้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะได้รับผลกระทบหนักๆเลยในไตรมาส3ไตรมาส4พอพี่กุ๊กบอกว่าเอาล่ะเราลดความร้อนแรงลงมาหน่อยเราอาจจะคาดหวังหุ้นที่โตแบบ
นะ
QOQ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าจะมีไหมในส่วนของการโตแบบ QOQ แต่ถามพี่กุ๊กในภาพรวมก่อนว่าถ้าเราดูจากอุตสาหกรรมใน mai ซึ่งตอนนี้มีเยอะมาก
อืม
พี่กุ๊กประเมินในภาพรวมก่อนว่าอุตสาหกรรมไหนที่ยังมีโอกาสโตหรือว่าได้รับผลกระทบจากปัจจัยลบที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยน้อยหน่อย
น้อยหน่อยใช่ไหมอืมที่น้อยหน่อยต้องบอกนิดนึงว่าหุ้น
อืม
mai ในตลาดอ่ะเดี๋ยวนี้มีเยอะเยอะมากๆหลายตัว
อืม
cover ยากมากนะ การได้คุยกับผู้บริหารเนี่ยบางตัวก็จะตามยากนะคะแล้วก็ตัวที่เราบางตัวนี่เราติดตามมาตั้งแต่
ค่ะ
IPO แล้วเราก็ยังเห็นพัฒนาการที่ยังไปได้เรื่อยๆแต่ราคาก็ไม่ค่อยไปไหน
อืม อืม อืม
นะคะอย่างเช่น ATP 30
อ่า
ตัวเนี้ยเราก็มองว่า ลูกค้าเขาก็ยังใช้บริการนะแล้วก็ยังเพิ่มคือ ATP 30เขา บริการรถรับส่งพนักงาน
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในโซน
ในนิคม
ในนิคมโซนภาคตะวันออกนะคะแล้วก็อาจจะมีขยายไปทางมีสระบุรีมีอะไรนิดหน่อยแต่ยังไม่เยอะแต่หลักๆเนี้ยจะอยู่ทางนิคม
อืม
ภาคตะวันออกนะคะก็ลูกค้าก็เป็นลูกค้ารายใหญ่บริษัทใหญ่ๆนะคะที่เขาเห็นความสำคัญของการใช้บริการบริษัทญี่ปุ่น
ค่ะ ถือว่าเป็นสวัสดิการ
เป็นสวัสดิการแล้วก็เป็นความคือมันเหมือนเอาซอร์สอ่ะ
อืมอืม
เขาก็จัดบริการเป็นเรื่องเป็นราวมีนักขับมีอบรมมีเรื่องของการบริหารให้มี บริษัทก็ไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเกิดรถเสียรถซ่อมอ่ะรถพังเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มีบริการมาเปลี่ยนให้อย่างเงี้ย
อืม ค่ะพี่กุ๊กถ้ามองจากธุรกิจของ ATP 30เนี่ยคือเป็นธุรกิจที่ให้บริการรับส่งพนักงาน
ใช่
contract มันน่าจะยาวถูกปะ
ก็จะเป็น contract ยาวสักส่วนใหญ่แล้วมันก็จะปีต่อปีแล้วก็มีเป็นแบบ3ปี
อ่า อืม
พอครบ3ปีก็คุยกันใหม่
เออซึ่งมันจะให้ความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขายังมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะว่าถ้าเราบอกว่าโอ้ยถ้าเราจะมาซื้อมาขายไปมันจะอาจจะมีช่วง shot feel อะในช่วงแต่ละไตรมาสแต่ว่าพอเป็นธุรกิจแบบนี้ที่เป็น
อืม
contract อย่างสั้นก็คือ1ปีอย่างยาวก็คือ3ปีมันก็เลยพอที่จะคาดหวัง
ใช่
ในเรื่องของผลการดำเนินงานได้มันมีไหมของ ATP 30 ที่ลูกค้า cancel หรือปิดกิจการอะไรเงี้ยได้รับผลกระทบไหมพี่กุ๊ก
ปิดกิจการเหรอเป็นส่วนน้อยนะเพราะเป็นบริษัทใหญ่ๆอ่ะ
อืม อ่า
เป็นบริษัทใหญ่ๆบริษัทญี่ปุ่นหรือว่าบริษัทพลังงานใหญ่ๆที่อยู่ในโซน
อืม
ทาง นิคมอุตสาหกรรมอะไรอมตะเนี้ย
ค่ะ อ่า
ก็จะน้อย
ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละกันที่ตอนนี้ถือว่าเป็นยังอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตมีอีกไหมคะ
อันอื่นที่ยังเติบโตเราก็เห็นในเรื่องของ อย่างเช่น เจพาร์ค
อืมที่จอดรถ
เจนก้องไกล ใช่ ที่จอดรถในเมืองหายากเนอะ
ทองคำเขาบอกว่าวันที่จอดรถทองคำ
เออเมื่อก่อนเนี้ยตอนพักเที่ยงนะขับรถไปสามย่าน
อืม <laughs>
<laughs>
เรียบร้อยเลย
พอเมื่อก่อนนี้ไปก็แบบอยากจอดตรงไหนก็จอดไปพอตอนหลังโหเขาทำที่กั้น
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วไปดูอ๋อ ของเจพาร์คนี่เอง
อืม
หรือไปบางที่ก็จะเป็นในมหาวิทยาลัยเขาก็ บริหารจัดการเรื่องที่จอดรถให้แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
เขาก็มีแผนที่จะเพิ่มช่องจอดก็มีดีลไปอยู่เรื่อยๆแล้วก็เห็น
อืม
การพัฒนาการในการเพิ่มเติมเข้ามา
เออพอพูดถึงเจปาร์คแล้วพยายามที่จะคิดต่อเนื่องเชื่อมโยงไปถึงปัจจัยลบที่พี่กุ๊กบอกกับผู้ชมไปนะคะว่า
ใช่ อืม ค่ะ
เอ้ยมันไม่มีได้รับผลกระทบจากเรื่องของ วิกฤตเศรษฐกิจอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ภูมิรัฐศาสตร์เขาไม่โดนแน่ๆ
เขาไม่โดนใช่
ถูกปะ แล้วก็เรื่องของกำลังซื้อเขาจะโดนไหมอ่ะ
กำลังซื้อเหรอ คือตอนเนี้ยมันโควิดมันก็เบาบางแล้วอะคนก็ไปห้างก็ไปจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งเยอะเยอะอยู่
หรือไม่ก็ต่อให้ไม่ไปจับจ่ายใช้สอยก็ไปตากแอร์
ไปตากแอร์ก็ต้องมี <laughs> จอดรถอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ก็ไปจอดรถอยู่ดีนะคะ อันนี้เป็น2ธุรกิจละมีอีกไหมคะ
อ่า ค่ะ ธุรกิจอื่นๆก็จะ
อาหารไหมพี่กุ๊กอาหารมีไหม
อาหารเนี่ยมี ก็ ตัวที่เราเคยจัดทำเนี่ย AU After You ขนมหวานเจี๊ยบ
ค่ะ
อืม
ยังพอไหวไหมอาจจะกระทบกับเรื่องของกำลังซื้อ
เรื่องกำลังซื้อแล้วก็เรื่องต้นทุนนิดนึงมีในส่วนนั้นน่ะแต่ว่ามันก็มีความแบรนด์ของ After You อยู่อืม
แล้วเขาก็พยายามนะคะคุณผู้ชมที่จะกระจายช่องทางการจัดจำหน่ายใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่ง
ค่ะ
After You จะไปอยู่ในเซเว่น
อืม ใช่แล้วไปหาซื้อได้ที่นั่น
ใช่แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า After You เนี่ยได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อนะแต่ เอ๊ะ เรื่องสงครามเขาไม่น่าจะโดน เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เขาก็ไม่น่าจะโดน เขาน่าจะเป็นหลุมหลบภัยได้ไหมพี่
อืมหลุมหลบภัยได้ นิดหน่อยมัน มีปัจจัยลบปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของต้นทุน อืม ช็อกโกแลตโกโก้กาแฟพวกนี้
สูงสุดเป็นประวัติการณ์ใครจะไปคิดว่าอยู่ๆราคาโกโก้ราคากาแฟจะแบบโอ้โหแพงมาก
เออ กาแฟแพง ใช่ แพงแพง
ใครทำขนมทานเองที่บ้านก็ยังรู้เลยแต่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาทำภายใต้คุณภาพที่เขาการันตีแบบนี้มันก็ลดไม่ได้ถูกไหมพี่กุ๊กมันก็เลยทำให้ต้นทุนในเรื่องของการผลิตสินค้าของเขาอ่ะมันสูงไปด้วย
เออ ใช่ ใช
และลด่ราคาก็ไม่ได้
อืม
จะขึ้นราคาก็ไม่ได้อีกเพราะว่ากำลังซื้อแบบ
ก็เขาก็เลยใช้วิธีเข้าถึงผู้บริโภคไง
ได้รับผลกระทบเนาะ
ไม่รู้บทการบินไทยอ๋อการบินไทย ไม่ใช่สิแอร์เอเชียบนสายการบินมีอยู่แต่ว่ามันเป็นสัญญาระยะสั้นมันจะจบ เดือนตุลาคม
ค่ะ งี้คุณผู้ชมพอเห็นภาพไหมสำหรับการเติบโตของหุ้นใน mai นะคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราบอกว่า3ตัวนี้อยู่ในเกณฑ์หุ้นถูกไหมพี่กุ๊ก
อืม
อยู่ในเกณฑ์หุ้นถูกทั้ง3ตัว
ใช
และอ่ยู่ในเกณฑ์หุ้นที่ยังคงมีอัตราการเติบโตนะคะแต่ว่าอาจจะลดการเติบโตลงมาอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับร้อนแรง
อืม
แต่ว่ายังเชื่อว่ายังมีอัตราการเติบโตได้อยู่นะคะพี่กุ๊กมีราคาของแต่ละตัวไหม
ตัวราคาของ ATP 30 อยู่ที่ 1.24
1.24
อันนี้คือ re-rate derate แล้ว derate อีก
ต้อง derate ตามภาพรวมด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ตามภาพรวมของ sector อ่ะคือมันจะมีอย่างนี้ว่าถ้าเกิดภาพรวมตลาดอ่ะตัวเซ็ตเนี่ยมันลดลงอ่ะ
ค่ะ
ตัวmultiply ที่เราจะใช้อ่ะตัว PE อ่ะมันก็ต้องปรับลดลงด้วย derate ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปรับลดประมาณการรายได้นะแต่มันต้อง derate ตามภาพรวมของตลาด
ค่ะ
อืมใช่
เจปาร์คล่ะคะมีไหม
เจปาร์ค5.85 บาท
5.85
อ่า
อ่ะ
เมื่อเช้าไปดูใน consensus ของเราต่ำสุดใน consensus
อันนี้ไม่แปลกคุณผู้ชมเพราะจริงๆอะทุกคนทุกเจ้าเขาก็ต้องมีการปรับเนาะตามสภาพเศรษฐกิจหรือว่าตามสภาพเรื่องของการคาดการณ์ผลการดำเนินงาน
เออ
พี่กุ๊กฝากอะไรทิ้งท้ายคุณผู้ชมสักนิดนึงว่าสำหรับใครที่ยังอยากจะหาหุ้นที่แข็งแกร่งในตลาดหลักทรัพย์ mai เพื่อรอจังหวะ แล้วก็รอโอกาสในเรื่องของการลงทุน เขาจะมีโอกาสนั้นไหม
มีตอนนี้ของถูกเยอะเลย <laughs> นะคะ แล้วก็เตรียมหาข้อมูลเอาไว้นะคะ หุ้น mai เนี่ยโกลเบกทำคอลัมน์ส่งให้ทันหุ้นเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์
อืม
ที่เรายังทำหน้าที่ในการค้นหาหุ้น mai มานำเสนอข้อมูลว่าต้องบอกว่าการจัดทำบทวิเคราะห์หุ้น mai นี้ค่อนข้างทำยากนะ
ยาก
สมมุติว่าประมาณการค่าใช้จ่ายผิดไปสักล้าน2ล้านนี่คือ
มีและมีนัยยะ
มีนัยสำคัญเลยนะ
อืม
ตอนที่ทำหุ้นแบงค์เนี่ย ประมาณการค่าใช้จ่ายผิดไปสักพันล้าน <laughs> ยัง in line แต่อันนี้ผิดล้านหนึ่ง off line ไปเยอะ
ค่ะ
ใช่
แต่เชื่อว่าท่านผู้ชมติดตามนะคะ ทั้งในส่วนของบทวิเคราะห์จากพี่กุ๊กแล้วก็รวมไปถึงบทความที่พี่กุ๊กนำมาลงให้ในทันหุ้นเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เกาะติดสถานการณ์ แล้วก็รวมไปถึงเกาะติดการเติบโตของหุ้นใน mai อย่างต่อเนื่องแน่นอนและที่สำคัญก็คือเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการด้วยไม่ต้องไปสืบไปเสาะไปหาในห้องไลน์ข้อมูลนี้เป็นทางการนะคะ แล้วก็เผื่อไว้ด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่ยังอยากจะเฟ้นหาหุ้นเติบโตในตลาดหลักทรัพย์ mai และที่สำคัญก็คือตอนนี้หุ้นถูกมีเยอะเลยทำการบ้านเราไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่กุ้งมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงแรกเราฟังกันข้อมูลกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงต่อไปน้องแนนจะมารออยู่นะคะ กับการสัมภาษณ์ของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนค่ะ